โอท็อป Academy ของดีอ่าวไทย เพื่อการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ประกอบด้วย จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ควบคู่ไปกับการพัฒนาผู้ประกอบการและผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่มาตรฐานสากล เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทย ระหว่างการท่องเที่ยวกระแสหลักกับการท่องเที่ยวชุมชน ในลักษณะการเชื่อมโยงเส้นทางสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมธาตุเจดีย์ในพื้นที่ ห้า จังหวัด การพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การฝึกอบรมหลักสูตร นักขายออนไลน์ การเป็นเจ้าของบ้านที่ดี นักเล่าเรื่องชุมชน ชวนมาเที่ยวบ้านฉัน
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดชุมพรค่ะ อยากให้แวะที่จังหวัดชุมพรนะคะว่าที่ชุมพรนี่คือไหว้เสด็จในกรมด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนในอำเภอสวีค่ะ เราก็มีพระบรมธาตุสวี ที่ตอนนี้ที่ว่าลูกค้าสามารถสักการะได้ แล้วก็เชิญชวนให้แวะมาที่ เอส ที กาแฟค่ะ เรามีกาแฟหอมๆรสชาติเข้มข้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มีร้านอาหารสำหรับ ต้อนรับลูกค้าที่ว่ามาทานกาแฟ แล้วก็อยากทานอาหารที่เราด้วยค่ะ อาหารของเรานะคะเป็นได้รับ รางวัลไทยซีเล็กนะคะของปีนี้คือว่า ร้านสะอาดอาหารอร่อยค่ะ คุณภาพดีแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ
กาแฟของที่นี่นะครับเป็นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าชุมพรแท้ครับ เป็นกาแฟที่เป็นกาแฟสองสมุทร ที่ได้รับอิทธิพลลมมรสุมจากฝั่งทะเลอันดามันและก็ฝั่งอ่าวไทย มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตรทำให้รสชาติของกาแฟที่เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนครับ อร่อยกว่าที่อื่นแน่นอนครับผม แล้วก็เรายังมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นกาแฟคั่วมือ ของกาแฟผาเปิดใจ ผมก็อยากให้แนะนำให้มาลองชิม กาแฟผาเปิดใจที่นี่ครับ มันจะได้อรรถรสมากครับ หรือนักท่องเที่ยวอยากจะมา คั่วมาบดแล้วก็มาชงชิมเอง เราก็มีบริการแบบนี้เหมือนกันครับ
วันนี้วันศุกร์เป็นวันหยุด
อ๋อเขามาตอนเย็นกันด้วย
กลับมาเที่ยวนอนตามโฮมสเตย์ตาม
อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้เขาดูดวงอาทิตย์กันฝั่งนี้ขึ้นแล้วตกมันเห็นไหมคะเนี่ย
ใช่ เห็นเห็นเห็น
เขาก็ไปดูตกฝั่งนู้น
เออ
อ๋ออ๋อมันก็เลยขึ้นได้ทั้งวัน
ขึ้นได้ทั้งวัน
อืม
ช่วงเย็นๆน่ะสวยตะวันตกแดง
อ๋อ อ๋อก็เลยจริงๆต้องควรจะแบบว่านอนทั้งวันเลยดูเช้าดูเย็น
นั่นน่ะ
ช่วงที่แบบว่าดวงอาทิตย์ขึ้นตรงรูเขาช่องเขาทะลุด้วยเหรอคะ
ปีจะมีครั้งหนึ่งมันจะมีมันจะกงออกมาเป็นแสงออกมาเลยเป็นแสงลุงออกมาเลย
อืม
แต่ก็ไม่ได้จำไว้อีกแกว่าเดือนไหนเดือนไหนนี่ขึ้นออกไปแล้ว
อ่ะปีนี้พ้นไปแล้วเหรอคะ
อ๋อพ้นไปแล้วพ้นไปแล้ว
อ๋อ
อืม นั่น
ตุลาเหรอคะ
มันจะมีอยู่
อ๋อมีอีก อืม มาตะเที่ยวชุมพร จากภูผาสู่มหานาที